สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องมานาพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง เฮาสิพาไปกินอาหารนอกบ้านพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปฮู้จักกับร้านอันหนึ่ง มันเป็นขนมหวานพี่น้อง บ่แม่นอาหารรสคาวเด้อ โอ้ย ตากล้องก็ได้ ร้านฮอกไกโดชีสนะพี่น้อง มันเป็นขนม เป็นชีสยืดๆเลยพี่น้อง สิพาพี่น้องไปซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่พี่น้องที่สิไป เฮาสิไปโดยการแว้นพี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์ นี่หมวกกันน็อก แล้วก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะพี่น้องเนาะ ออกไปในที่สาธารณะ ใส่ผ้าปิดจมูกไปพร้อม ป้องกันโควิดนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์เด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องมานาพาแซ่บของเฮาพี่น้อง อิหยัง โอ้ย น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้ย นายเด้ จักว่าเฮ็ดอิหยัง เอาพี่น้อง ไปพ้อกันบัดฮอดพู้นเลยเนาะพี่น้อง จะพ้อกันอีกทีหนึ่งไป พี่น้อง ผิดพลาดพี่น้อง ผิดพลาด ร้านเสีย ร้านเหี่ยไปไสก็บ่รู้ ตั้งใจสิมากินอย่างดีพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ ร้านเขาเจ้าย้ายไปหม่องใดบุนี่พี่น้อง บ่ได้กินซ้ำ ฮอกไกโดชีสเดเซิร์ตอิหยังเพิ่นน่ะ ไปได้เนี่ย ได้ต้นไม้แทน ต้นไม้เอาไปปลูกแทนพี่น้อง ว่าสิมากินอันขนมให้เบิ่ง ร้านปิด ฮอดแต่บ่บอก จักย้ายไปอยู่ไส หาเบิ่งก็บ่มี เหมือนเขาปรับปรุงอิหยังบ่ฮู้ บ่เป็นหยังพี่น้อง ได้มาแล้ว สิไปตลาดสดดอกบัดนี้ ซื้อกุ้งไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาปันพี่ปันน้องกินคือเก่าแล้วพี่น้องไป มื้อนี้มีกุ้งแช่น้ำปลา สิว่า กับกุ้งแช่น้ำปลาแล้วเนาะพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ตามที่บอกพี่น้องว่าสิไปกินอิหยังก็ล่ะ ข่อยเทน้ำชาข่อยไว้ ว่าสิพาไปกินอันขนมที่มีชีสยืดๆนะ ฮอกไกโดชีสอิหยังนี่ล่ะ ร้านเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้กินมาโดนแล้วเนาะ ตั้งแต่โควิดมาก็บ่ได้ไปใกล้ร้านเพิ่นเลย ว่าสิไปว่าซั่นพี่น้อง ว่าสิไปกิน ไปฮอดร้านปิด จักบ่แม่นปิดดอก แม่นเขารื้อไปเลยน่ะ รื้อร้าน จักเอาไปอยู่ไสข้อยก็บ่ฮู้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเนาะว่าย้ายไปซั่นใด หรือข้อยบ่ได้เบิ่ง เสียดายพี่น้อง โอ้ย เลยบ่ได้ถ่ายปันพี่ปันน้องเบิ่ง ไปบ่เสียเที่ยวพี่น้องก็จัดกุ้งมาแช่น้ำปลาซะตัวบาดนี้เนาะพี่น้อง ปันพี่ปันน้องกินเนาะ เอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ไว้โอกาสหน้า ถ้าข้อยเจอร้านอยู่สาขาใดก็ตามแต่ สิถ่ายปันพี่ปันน้องเบิ่งแน่นอน เอาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้กับผักกับเฮา ผักสลัดพี่น้อง ต้นหอม ผักชีฝรั่ง หรือผักหอมป้อมนี่แหละเนาะ เปิ้งเปิ้งประตูไฟก็ได้ อันนี้ก็สะระแหน่พี่น้อง สะระแหน่ อันนี้จักผักกาดอิหยังดอก จักเขาเอิ้นว่าผักกาดหยัง ข้อยบ่ฮู้จักชื่อมันเต็มๆ เอาเป็นว่าตามนี้นะเนาะพี่น้อง นี่มันเป็นแบบสิ ของเต้บ่หรือจักอิหยังดอก เอามากินกินกินพี่น้อง จวดจัดจวดจัด ผักสิเป็นหลายๆ แหน่จักหน่อย เนาะ จ้ำ ใส่น้ำปลาร้านำแหน่จักหน่อยมื้อนี้เนาะ ยกก่อนพี่เป็นน้องมาก่อน จ้า บักใหญ่เนาะ หลายๆ ก็ย่านกินบ่เบิด ว่าสิกวามอีกแล้วเนาะ ไว้ บ่มีหม่องไว้พี่น้อง อ๋อ นี่ละ ยามสิกินผักก็จั่งจับเอาเนาะพี่น้องเนาะ สาวอุดรเนาะ ขี้คร้านเอาหัวออก ใส่โลดนี่พี่น้อง โตใหญ่ๆ ใส่ในผักห่อ คือกินเมี่ยง สวยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ของสาวอุดรพี่น้อง จัดคนละถาดไปเลย สิบ่ได้สวนซานสวนซานใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กินน้ำซานเนาะ พี่น้อง ใหญ่อีหลีก็บ่ได้ว่า อุ้ย เสียดายแต่อันนั้นน่ะพี่น้อง ว่าสิพาไปพี่น้องไปกินชีสยืดๆจั่งซั้น ดำไฮ่ดำนาแล้วไปเนาะพี่น้องทางบ้าน แดดยังร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ดูตนสาดอยู่ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรบ้านเฮาเนาะ จั่งใดก็สู้ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ใหญ่อีหลี เจ้าเบิ่งเอา บักใหญ่ ว่าบ่นัวบัด มีน้ำจิ้มมาพร้อม ใส่ถ้วยมาให้พร้อม จ้ำลงไป หย่อนสดๆ ว่าจะไปกินขนมทำไม เขาอยากได้กิน เขากินร้านนี้ เขาคือร้านนี้
สวัสดีค่ะ
สาวอุดร สาวอุดรให้เบิ่งเลยเนาะ ถามง่ายแล้วนะ ขอจะมีขอชิมดู ไปน้ำจิ้ม อันนี้ได้ มาส่วนเอา ว่าซื้อเห็ดสะตอมากินกับ โอ้ย ไม่ได้ซื้อ
โอ้ บ่ปานใดเว้ย นะ ดูมานะ บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดกูเด้ มันกัดแม่น้องเนาะ อ่ะ กัดไปตัว บ่เผ็ดนะ ไปพอแล้ว จ้ำให้น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ปลาแดกพร้อม หน่อยสุดๆ
เสียใจมากที่ซื้อกุ้ง
ของเต้นะพี่น้อง ของเต้แล้วเนาะ อะไรคิดว่าน่าจะเป็นของเต้ น่าจะบ่แม่นของเฮาเนาะ ว่าซั่นล่ะ พี่น้อง อร่อย เอามัน ตัวใหญ่เนาะ ยังคือกันเนาะ ยังเป็นงานที่เรา เอาอยู่เนาะกับเราบ่ได้อยู่เนาะ แล้วเนี่ย ต้นหอมยัดไว้ ตัวสุดท้ายพี่น้อง แฟนสวย แฟนหล่อ แฟนงาม แฟนบ่มี โอ้ย โอ้ย เผ็ดพี่น้อง สุดท้าย เห็นบ่ คันแม่นเอาหลายกว่านี้ บ่เบิด พอดี เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เนี่ย เอ๊ะ เอ้า เยี่ยมพี่น้อง ก่อนจากกันอย่าลืม เผ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านนาพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแรงใจเฮา พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง